สวัสดีครับ พวกเรา พาวเวอร์เรนเจอร์นะครับกระบวนการคนเอ๋ยที่ชอบของวินเทจนะครับ วันนี้นะครับพาพี่ๆไปพัทยานะครับ บอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่เราฟาร์มแล้วก็หาของขายนี่มาพักนึงเลยนะบิว
ใช่พี่
แล้วคือไม่เคยบอกใครว่าเราก่อนหน้านี้เราฟาร์มที่ไหนอะไรอย่างไง
ใช่
แล้วก็คือจะพาพี่ๆไปเจาะแบบลึกๆเลยว่าทุกตลาดทุกโกดังแล้วก็ทุกที่ที่พวกผมฟาร์มกันเนี่ยที่พัทยาเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ
ใช่
อาจจะแบบมีบรรยากาศฮาๆมันๆ
ใช่ครับ
แล้วก็
สนุกสนุกเลยอะ
ใช่
อาจจะมี relax นะครับ ไปเดินเที่ยวเดินเล่นให้พวกพี่ดูด้วยสไตล์พวกผมเนี่ยบอกเลยว่า ไม่มีแน่นอนแล้วดูไปหน้าบึ้งนะครับฮาๆแน่นอนแล้วก็เจอกันนะ
จริง หาแน่
ได้ยิ้มอ่ะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของกันก่อนนะครับปิ้ว
นะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวไปไหนพี่
ไป พัทยาครับผม
ก็กำลัง
เตรียมพร้อมนะครับเช็ครถเช็ครถ
ใช่ตอนนี้ก็เช็ครถ
สำคัญนะเพจรถนะ
ใช่สำคัญมากเลยนะพี่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยอันเนี้ย
น้ำมันเครื่อง
หม้อน้ำ
หม้อน้ำยางสำคัญนะครับ ถ้าพร้อมก็
ลุย
ลุย
จัดไป เอาเรื่อง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ตอนนี้ฉะเชิงเทราแล้วแวะ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า คนขับรถจะไม่ไหวนะครับ
เวลา
ใช่พี่
ตอนนี้กี่โมง
ตีหนึ่ง
1:10
ใช่
1:10 อาจจะถึงประมาณ 2:00 นิดๆแล้วก็พักสัก
ใช่
2-3 ชั่วโมง แล้วก็ลุยที่แรกให้พวกพี่ดู
ขอ
ใช่
บอกเลยอดนอนนะลูกพี่พวกผม แต่ว่าได้ฮาได้มันกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าพวกผมจะแบบปล่อยมุกที่ร่ำเรียนกันมา
ใช่พี่
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
อกล่องไปเลย
โอ้โหพี่ทันในสัตว์เอาเรื่อง
หวานเจี๊ยบ
ไม่พลาดรอบเนี้ย
แล้วไม่แล้วคือของรอบเนี้ยคือพยายามแบบ จะพยายามบอกพี่ๆด้วยว่าเรทราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ใช่
จากที่พวกเราซื้อเข้านะ
ใช่
และที่พวกเราขายกันอยู่ทุกวันนี้เรทราคามันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
ใช่พี่
อาจจะมีในคลิปอาจจะมีไกด์บอกด้วยรอบนี้ว่า ควรจะซื้อไหมหรืออันไหนไม่ควร
งานไหนควรงานไหนไม่ควร
ใช่ เพราะว่าบางอย่างอ่ะเก่าแพงใหม่ถูกอยู่เข้าใจ
ใช่
ใช่
ป่ะ
ใช่พี่
คือจะได้บอกพี่ๆไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นยังไงตลาด
ราคาแบบย่อมๆราคาดี
คือเอาง่ายๆมันส่วนใหญ่มันจะ60 20 40
ใช่
ใช่ไม่เกินเนี้ย
แล้วก็ ใช่อย่างถ้ากรุงเทพมันก็จะ100 200 400 500ใช่ป่ะ
กรุงเทพก็จะสตาร์ท100ขึ้นไป
ใช่อะอย่างบิวเวลาไปมารอบที่แล้วเป็นยังไง
โอ้โหไม่คิดว่าจะเป็นแบบว่าพวกของตลาดนี่ราคาแบบหลักร้อยไม่ต่ำกว่าร้อยอ่ะพี่
ใช่แล้วคือมันคือของกระสอบอะที่คือเขาตัดมาแล้วขายแบบเอากำไรแบบตัวละ20
ใช่
40อย่างเงี้ยใช่ไหมเพชร
ตามงานกรุงเทพเลยบ้านเราเลยกรุงเทพบ้าน
ใช่ อืม
แต่คือว่าเรทราคามันคือจะ
เราเลย ต่างกันเยอะเลย
ต่างๆคือบอกเลยว่า
ใช่
แล้วคือช่องว่างเวลาทำกำไรเงี้ยมันคุ้มค่าแก่การมานะ
ใช่พี่
ใช่
ส่วนตัวผมเดือนละกี่ครั้งได้นะพวกเรา
ก็คือ
2-3 ครั้งอ่ะ
2-3 ครั้งเลยนะ
ใช่
ใช่
คือตกอาทิตย์ละครั้งแหละจริงๆ
ต่อหนึ่งเดือน
ใช่ใช่
อ่ะ แล้วก็อยากให้พี่ๆชมกันไงแบบเก็บบรรยากาศครบรถเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
A few moments later.
ก็ถึงแล้วนะครับที่พัทยานะครับ ตอนนี้เขาตะโลบ้านผมเองนะครับ แล้วก็
Safe house safe house
เดี๋ยวตี 5เราสตาร์ท เริ่มกัน
ตอนนี้ขอ
เราไปแต่วันเลยเอาไว้ไม่ให้ทันร้านแรกๆเลย
ใช่ ไปก่อนใครอ่ะ
แต่ตอนนี้ขอ
เชฟ
ทำกับข้าวหิว
ทำกับข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ ตี 5เดี๋ยวเจอกันนะครับ พยายามเดี๋ยวเก็บพวกบรรยากาศของเรานั่งเล่นนั่งคุยเตรียมแผนไปแล้วกัน
ใช่ ใช่
เจอกันครับ บิวน้องตื่น เพชร นอนข้างใครก็ได้อย่านอนข้างคนหลายใจก็พอใช่ปะ
อืม
ไปถึงเวลาแล้ว ลุยไปน้อง ก็ ไปดิ พร้อมยัง ลุยบิว ตอนนี้ก็กำลัง landing กันแล้วนะครับพวกเรา Power Ranger นะครับ เป็นไงบ้างพร้อมไหม
พร้อมพี่
แต่บอกเลยว่าง่วงนะ
ใช่
เฮ้ยแต่สองคนยังได้นอนนะ
<laughs> นิดเดียว
น่าจะมีคนหนึ่งไม่ได้นอนโจกจาดเอาเรื่องนะครับแล้วก็ยอมอ่ะเพื่อพี่ๆอ่ะมันไหวอยู่แล้วใช่ไหมของแค่เนี้ย
ใช่ใช่ ใช่
ครับเจอกันครับตลาดนี้ตลาดแรก เดี๋ยวไปต่อตลาดไหนเดี๋ยวบอกเป็นในคลิปนะครับลุย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับณพัทยากลางนะครับทางเข้าตลาดแกงฮอ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับผมนะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวขอพักกันแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไปโชว์บรรยากาศด้านในนะครับ
ใช่
ขอพักแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
แล้ว ของกินเยอะนะพี่เฟนนะเช้าๆเนี่ย
เยอะดีเลยเต็มสองข้างทางเลย
ดูดิ ใช่
รถ
โทษครับ โอเคนะ
ของกินเยอะมากนะพี่สังเกตดูดีๆสองข้างทางนี่แน่นไปหมดเลยนะคนเดินเบียดกันเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ นี่ทีเด็ดทีเด็ดพี่เพชร น่ากิน โอเค
ส่วนตัวผมมาถึงถ้าปกติแล้ว6 โมง
ใช่ แต่เรามาก่อนเวลา
อันนี้มาก่อนเวลาลองดูครั้งแรก
ใช่
ก็มีของกินนะข้างๆ
ของกินพี่
เผื่อใครแบบ มาเช้าๆแล้วยังไม่ได้กินอะไรต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว
ใช่ มาเหนื่อยๆก็พักแรงกินข้าว
ใช่ หมูแหละ
นี่
เรื่อง มีอะไรก็ได้ อ้าวโอเนวี่
นี่ เสือแต่ละตัว
โอเนวี่ตัวนี้สวยนะเพชรเป็น monogram แล้วดูเป็น pattern เรียก western จะดูมุกป่ะ
อืม
เฮ้ยโอ๊กเล่
นี่
ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ต้องโดนครับ
นี่ ของดี
ตัวแรกมาแล้วครับโอกเล่ก็
ตัวแรก
ทำทรงแบบนี้มาก็เยอะนะบิวเนาะส่วนใหญ่
ใช่
แต่ตัวนี้ได้ที่มันเป็นขาวดำ สวยนะ
เขาจะสีแบบสี standard
อันนี้เท่าไหร่ล่ะครับ100 เดียวนี่ ก็ต้อง Power
เจอ
Ranger เฮ้ยอะไรอ่ะ เซาโฮ
เสื้อเชิ้ตแต่ละตัว มีราคาครับไว้100 บาท นี่ ระหว่างนี้ก็ สับ
สับหาเป็น feel บางทีก็เจอเก่าๆ
เท่ๆก็โอเคแหละ
ตัวแรกครับอุดหนุนได้ ผ้าอะไรก่อน เป็นโอกเล่นะครับ ถ้าเป็นโอกเล่ประมาณปี 2000 แล้วนะครับตรงนี้แต่ก็ได้นะบิว100 เดียว
ได้
งานป้ายหัวกะโหลก เนี่ยป้ายหัวกะโหลกมันจะมี label อยู่ด้านหลังในวิวเห็นปะ
ครับพี่
เนี่ยแล้วมันจะมี silver อยู่นี่
อ่า
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า silver lining นะถ้าจำไม่ผิด silver lining
อืม
ดูครับตัวแรก
ตัวแรกไป อ่า
เฮ้ย ให้กล้องนู้นหน่อยดิ
อืม โอ้โห
สัญชาตญาณ
ของดี
แต่ก็วันนี้ถือว่าเหมือนเปิดช้ากว่าปกตินิดหน่อยนะ
ใช่พี่
เปิดช้านะเอโกเอโกสวยไปลุยถามนี่เท่าไหร่ พี่ครับมันเท่าไหร่ แล้วก็เนี่ยจริงๆเป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบเวลามานี่คือตั้งหน้าตั้งตาเหมือนกันนะฮอตทูน่า
ใช่
หรือว่าพวกเสื้อแบบ Billabong 90 Quiksilver 90กางเกง
อ่า
Jungle ยังเคยมีคนได้เลยนะพี่20 บาท แล้วงานแท้อเมริกา คือแล้วมันจะ mix กับลูกพี่รอเขามาตั้งตะแกรงเดี๋ยวรอดูได้เลย
ใช่
บอกเลยมัน
มันแน่นอน อืม
กางเกง
ใช่ เยอะมาก เดี๋ยวเจ๊
รอร้านประจำ
เราจะมีร้านประจำอยู่แล้วเนาะ แต่เขายังไม่มา
ยังไม่มาเลยเนี่ย
<laughs>
ของเขาตั้งอยู่
เนี่ย ยังตั้งของไม่เสร็จกันเลย นี่ เขาเรียกผ้าบ้านปะใช่ผ้าบ้านผ้าบ้าน
ชาวบ้าน
นี่นี่
มันจะเป็น feel แบบสุ่มๆนะ
ใช่พี่
สุ่มๆตาดูได้อะแบบเนี้ย
ตาถึงก็โดนอะแค่นั้นแหละ
ใช่
มีเยอะเลยนะพี่ เนี่ย
นึกว่าแตก
<laughs> ถ้าสภาพดีนี่ขายได้อยู่เนาะ
ขายได้
สภาพดีนี่ขายได้นะ
เทสส่วนตัวหาประมาณไหน
โอ้โหหา
แล้วก็ฮาเนตล้วนนะครับตัวนี้ แล้วก็งานน้ำ AW นะ แถบอก สิงตัวนี้ก็สวยนะพี่จริงๆ ใส่ได้ feel ดี อ่ะ นี่ครับกองพวก
สวย พวกเสื้อก็จะมีนะ
ท่วมแน่นอนพี่40 บาท เดี๋ยวผมขึ้น insert ไว้ให้นะครับ แบรนด์ดีมากนะครับ นิโกแอกนะครับ แต่เป็นถุงซื้อนะไม่ใช่ถุงแจกนี่2 ใบรู้เรื่องรู้เกียร์ กีก็1ถุงนะครับ2 ใบบอกเลยว่าท่วมแน่นอน
รออะไรใบเดียวก็ท่วมแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวพาไปร้าน20ตรงนั้นน่าจะเริ่มตั้งเริ่มเทแล้วแหละ
ใช่ กระเป๋าแบบนี้ก็มีเยอะนะพี่
ใช่
เอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้แบบว่าเดินทางให้ใส่ของเยอะๆนี่
ก็ ใบนี้เฟี้ยวจัดดิ
พิโกะด้วย เท่
ใบนี้เจ๋งโดน
โดนแน่ อุ้ย
ลองมาถามเขามีพวกกระเป๋าที่ซิลเวอร์มั้ง
ใช่ เผื่อเจอพวกแบบว่าแบรนด์เซิร์ฟแบรนด์สเก็ต เอาลุยต่อ
นี่ดีดาร์กมีรีเฟกด้วย จังหวะเป็นใจ
สวยจัด อ่า
โอ้
ใบสวยทั้งนั้นเลยพี่
ลองดูกระเป๋าเป้
นี่ นี่ใบละเท่าไหร่นะครับ 450 เออแต่ก็เยอะเหมือนกันพี่ เผื่อมีแบรนด์แบบแบรนด์สเก็ตแบรนด์เซิร์ฟแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยแบรนด์รถ อันนี้เท่ ดีมาก Battle ชอบ นี่ เขาต้องมาเป็นอย่างเป็นอย่างจ้า เอาลุยต่อ
A few moments later.
ก็นี่นะหลังจากที่คุยก็พี่โกะ1 ใบไป ดอก ก็โอเนลนะครับใบใหญ่
สวยจัด
ก็โนเฟียใส่บอร์ดได้ อันนี้เอาไว้ใส่สเก็ตได้
ใช่ ว้าวไปกันต่อ
อันนี้ไม่ได้เอาไป ดีเหมือนกันนะแต่ใหม่ไปหน่อยถ้าเก่าอาจจะโดน
ใช่ โดนเลย ลุย
นี่ก็ได้เพิ่มมานะครับนิดหน่อยนะครับผมนะเราก็รอกันร้านประจำเรานะครับเพชรกับบิวล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ก็เริ่มแล้วนะครับสำหรับกองแรกลุยเลยไหมเพชร เฮ้ยได้อะไรมาเมื่อกี้ อุ้ยวิชั่นลุย ตัวละ20 บาท ก็ สองถุงป่ายกมาให้บอกว่า ของที่ ของใหม่ก็เลยต้องจัดหน่อย มาเยอะถ้าเจอพวกผ้านิ่ม
มีแบรนด์ แต่
ดูของให้ผมเลย โน้น
สวยจัด
อันนี้ได้ตังค์เลยนะพี่
ได้ตังค์แน่นอนอันเนี้ย นี่ feel นี้เลย
มีคนคัดไปแล้ว
ใช่ อุ้ย เฮ้ยลายดีนะเนี่ย
เอาเลย
เอาเลยครับ
เพชร เอาไหมเมื่อกี้เพชรบอกว่าได้อีกตัวนึงกูกลับไปนอนแล้ว มึงไม่ไหวใช่ไหม
มาถึงเสื้อพี่
ไก่
<laughs>
เดินผ่านไก่ต้มเมื่อกี้
บอกขออีกตัวหนึ่งกูไปนอนแล้ว ไก่
จบจัด
เอานะครับก็ มันเป็นน่าจะเป็นงานอาร์ตนะมันต่อมิวเซียมนะ
ใช่พี่แล้วลายโคตรดีเลย
90น่ะ
เออ นี่ตัวนี้อีก ที่เด็ด ฮาเนส
อเมริกา อันนี้ แล้วก็กระเป๋า 2ใบที่ให้ดูบิวได้อะไรบ้าง
นี่ฮาร์ดร็อก ของผมเหรอ
มา
ของผมได้นี่ ตัวแรก น่าจะเป็นวง
งานดนตรีด้วยโอ้ย feel ดีจัด
เดี๋ยวตัวเนี้ยชอบมากเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นล้อเลียนอัลเบิร์ตหรือเปล่า
เบิร์สไตล์อะ
ใช่พี่
แล้ว paint หน้าเป็นแบบ black metal อะ
black metal เลย
เออใช่ปะ
ใช่ นี่ตัวที่สาม
นี่ผ้าบางนะ
บาง
80ตะเข็บเดียวแล้วดูป้าย เพชรอะ
เพลงเอ็กโก
เอโกะหนึ่งตัวแล้วดูทรงเต็มๆหน่อย ถอยไปหน่อยดิ
แล้วก็เสื้อวิชั่น
วิชั่น20 บาท
ลายดี
ดูดิวิชั่นติดแวร์20พี่
ด้านหน้าปักเลยนะ
เออ อันนี้เฟี้ยวพี่อันนี้น่าจะได้ตังค์คินิคูแมนนะครับ รายงานเก่าด้วยปี2000 ต้นนะครับ
การ์ตูนน่ารัก ตูนไว้เด็ก แล้วก็ผ้าพื้นฮาเน็ตครับ
อันนี้ก็ได้ ผ้าพื้นฮาเน็ตอันนี้มีแน่นอน200-300นะเป็นนะ
ใช่
ใช่
นี่ของที่เด็กตัวนึง
Sex is IR 20 บาทได้อยู่
ใช่พี่แล้วป้ายฟุตด้วย
เนี่ยเสน่ห์ที่นี่นะ
ใช่เสด็จ
ถึงแม้แบบร้านไม่มีก็ยังดูรีวิวยังได้ของแบบ มีอีกเยอะเลยนะพี่จริงๆนะครับแต่กลับไปซ้ำกันอีกรอบนึงพี่
ใช่พี่ขอว่าหลังนะ
มาร้านประจำนะครับ ก็อาจจะติดกล่องด้วยนี้ของอาจจะได้น้อยแต่ก็ได้ของดีนะวิวนะ
เริ่ม ใช่ใช่พี่
แล้วก็วันนี้ร้านประจำไม่มา2ร้าน
ใช่
นะครับบอกเลยว่าเสียใจ
มีร้านหนึ่งมาอยู่ร้านหนึ่งมาอยู่ร้านตรงนู้น
มานะ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นฝั่งนู้น
ใช่ใช่ ดูคนมุง ดูบรรยากาศพาไปดู
ดูบรรยากาศ
ยิ่งให้แบบ10 โมงอย่างนี้นะบิวคือบอกเลยว่าไม่เหลือ
ใช่ แต่เรามาก่อนได้ก่อน นี่ อันนี้คือร้านประจำอีกร้านหนึ่ง
ประมาณนี้ประมาณ
ใช่ ก็คือร้าน นี่ก็จะมีพวกกางเกงพวกเสื้อ 40 3 ตัว 100
อย่างเงี้ยคือถ้าใครที่มีเวลาแบบลงลึกได้อย่างเงี้ยอย่างเราอาจจะแบบ ง่วงแล้วอะไรแล้วเงี้ย
ใช่เพราะว่าเราบางทีเราเดินทางมามันก็ไม่ได้พักผ่อนเราก็มาเลย
ไม่ได้นอนเลยล่ะ
<laughs> เฮ้ยเรานอนไปนิดเดียวพี่เพชร นี่ คุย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 นี่ เจอแต่ละอย่าง ร้านประจำเรา2 ร้าน ที่แบบว่าไม่ได้เอาของลง ก็จะมีพวกยีพวกอะไร โอเคลุยกันต่อ นี่
โคเนล อุ้ย 90เอาเรื่อง
<coughs> เดี๋ยวสดชื่น เก็บ หวานเจี๊ยบ
งานเก่าอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ
มันสดชื่นอ่ะ
40 บาท
3 ตัว 100แบบนี้ก็สดชื่น
ร้านนี้ของจริงนะพี่ ลามูเรากำลังลุยนะครับ
ในของพี่เพชรก็แน่นมาก นะ ของพี่เพชรได้อะไรบ้างพี่ นี่แอสเตอร์อุ้ยสวยจัด
30ตัวละ30
เรื่อง เดี๋ยวคนมันแน่นหน่อยนะพี่อาจจะแบบ รบกวนขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมอาจจะแบบไปถ่ายใกล้ไม่ได้ให้เขาแบบว่าหาของอะไรอย่างงี้ โอเค ลุยต่อ
ไม่ว่ากี่โมงนะครับก็ยังหนาแน่นนะครับ บรรยากาศยิ่งคนเยอะๆคนเริ่มเยอะนะครับ
อันนี้ก็สับไปเรื่อยนะพี่เขาลงของเรื่อยๆอาจจะไม่ได้เข้าไปแบบว่าใกล้ๆนะพี่ พี่ก็อยู่โน่น คนเยอะมากพี่ นี่ดูราคา60อันนี้30เราอาจจะไม่ได้เข้าไปใกล้นะพี่เพราะว่าเราไม่อยากเราแบบเกรงใจรบกวนเขาในการหาของนะครับพี่กรณ์ก็ได้มา ผมก็ได้มาเหมือนกัน นี่คือร้านประจำของพวกผมนะ พี่เพชรเป็นไงคุ้มค่าการที่รอคอย <laughs> ดู สามตัว โอ้แต่ละตัว อุ้ย แบทแมนพังนี่ว่า โอ้ย หวานเจี๊ยบแบทแมนนะพี่พัง โอ้ย
เนี่ยไม่เฟี้ยวดิ
เท่ นี่แหละคุ้มค่าการที่เรารอคอย <laughs> สุด ไปดีได้ดี
ไอเดียวป่ะ
แบทแมน เอา สวยครับ
ใครไม่เอากูเอาเองเลย
ตอนนี้เพชรกับบิวก็นัวนะครับกำลังรอจังหวะขึ้นไม้ใหม่ บอกเลยไม่ได้ของให้รู้ไป คนเยอะจริงๆร้านนี้ขอแค่เปิดพี่ แล้วคือราคาพี่ดูดิแบบ30 60เงี้ยพี่ อย่างเงี้ยอยู่กรุงเทพถ้าคนที่แบบขายพวก ประมูลเก่งๆหยิบได้เลยนะบิวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่200-300อย่างเงี้ยได้พี่เป็นงานเงี้ย
ใช่
ของ
มี feel มี feel
ดี
แต่ว่าแบบ ขายอย่างนี้มันก็ได้ลูกค้าประจำใช่ไหมพี่
ขายมา
ได้แน่นอนอ่ะ
ขายอย่างนี้มา15 ปีแล้ว
เข้าใจเลยอ่ะคือคนรอคนลุมอ่ะตอมอ่ะเขาเรียกตอมมาบิว
ที่ซื้อก็อยู่กันมา15 ปีแล้ว
เชื่อพี่เพราะมันต้องแน่นอนเลยอ่ะ
ตอนนี้ร้านประจำก็มาแล้วนะพี่ บรรยากาศ นี่คือร้านประจำเลยนะฮะ ขายดีทั้งนั้นเลยพี่ ฮาวาย ปีใหม่ แอร์วอล์ก ขายดีจัดเอามาก่อน เจอตัวหนึ่ง เดี๋ยวโอเค นี่น่าจะงานเม็กซิโก เจอแล้วหลมถ่ายบรรยากาศติดต่อให้พี่ซันตาครูซ สวยมากแต่ละตัว โอเค โอ้คำที่เรารอ <laughs> ได้ของ
ทีเด็ดบิลบอง
ทีเด็ดเลยนี่ ปั๊บลวง เก็บกู ลุยต่อ
ลุยครับร้านประจำลุย
<coughs> มีราคา วิรอบนี้เขาเอาเชิ้ตมาด้วย ได้ได้
ใช้ก่อน
พี่ก้อนไม่ค่อยได้อะไรหรอก
ไม่ค่อยได้เลย
<laughs> ไม่ค่อยได้หรอกใช่ เอาเรื่อง โอเคครับตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะครับ ถามว่าได้ของไหมก็
บอกเลยว่า หน่อยอร่อยพอตัว
ใช่นี่
แล้วก็ ในกระเป๋าอีก
เยอะมากของผมอีก
คือจริงๆอะถ้ามันอยู่ได้อะคนมันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยนะ
ใช่
แต่พวกผมคือเกมไวไง
ใช่ คือมาตั้งแต่ตอนเขายังไม่ตั้งตัว
แล้วก็อาจจะมีไป ตลาดควายให้ตอนเย็นสักหน่อยนะครับจะกลับไปนอนพักเจอกันครับ
ใช่ ครับ
เพชรกินอันนี้เปล่า เน็
A few moments later.
แอร์วอล์กไลน์โปน่ะอันนั้นน่ะเฟี้ยว
ไอ้ฟอนต์ปั่นเด็ก20 บาทเนี่ย
ถึงแล้วนะครับมา unbox กันนะครับบอกเลยว่าเยอะมาก
ใช่
เอาไปทีละคนเลยหรือว่าดูทีละอย่างเดี๋ยวดูก่อน
มาของผมก่อนเลยนี่ ปลายทางนี่
80ตะเข็บเดี่ยวป้ายแขวนและดูทางที่มันสีมันสวยนะคู่สีที่แบบโอเค
ใช่
ดีจัดอะ
คนละตัวไป
เด็ด
เพชร ส่วนเพชรตอนแรกคิดว่าได้แบนเบนพี่แต่ว่าเป็นวง
พาโรดี้ครับ
เป็น parody เป็นวงญี่ปุ่นใช่ไหม
พาโรดี้
ใช่
ของผม นี่ตัวแรกกางเกงโอเนลรุ่นเก่านะครับ ไป
นี่ ของมันต้นนี่ฟอนต์ดี
โอ้โห อันนี้เป็นฟอนต์เกี่ยวกับเซ็กด้วยนะครับ
ใช่
ใช่
เพชรไปนี่แทชเชอร์นะครับ
โคตรดี
ป้ายนะ
30 บาท ผมก็ โอเล่ครับอีกหนึ่งตัวเสื้อเชิ้ตนะครับต้นคลิป
ใช่นี่วงญี่ปุ่น
อันนี้ดี
ดีหน้าหลังเลย
แล้วมันเป็นใช้คู่สีใช่ไหมเพชร
ใช่
สวยนะ
สวยมาก
นี่หอยเพชรตัวนี้ดี30 บาท
โอ้โห
นี่
และงานเล่นดีนะพี่มาเวลตัวรุ่นเนี้ย นี่
รวม
ของผมก็เกง
รวม
Billabong ครับ
ที่เจ็ดนี่ของผมมันเป็น feel black อะ black metal อะแต่เป็น
แต่ว่าใช้ลายเป็น
อัลเบิร์ต
60 บาทอย่างเงี้ยมันถูกมากอ่ะ
ใช่ ถูกถูกถูก
นี่อันนี้เฟี้ยว
นินจาสเลเยอร์
Ninja Slayer อันนี้เฟี้ยวป้าย รุ่นปี2000ต้นด้วยนะครับ
ของมันต้น
นี่แล้วก็เดี๋ยวของผมสองตัวนะครับเป็นกางเกงโอเนลนะครับรุ่นเก่า เกงเซิร์ฟนะครับแล้วก็โอเนลหนึ่งตัวนะครับรุ่นเก่า
เท่มาก
สวยนะพี่ detail เดี๋ยวผมจะพวกขึ้นพูด insert ให้นะครับ
ใช่นี่สกาคูแขนยาว
สตาร์คูดกับ Odd Future ด้วยนะอันเนี้ย
ใช่
ทำร่วมกันด้วย
ทำร่วมกันเลย
ทำร่วมกันเพชรวิเฮลิกอันนี้ได้ตังเด็กแนวนะครับ
สายเด็กแนว
ใช่แล้วก็นี่อันนี้ตัวละ30 บาทนะครับเป็น Billabong รุ่นเก่ากับนี่ก็ Billabong รุ่นเก่าตัวละ30 บาท
ก็ได้แต่กางเกงอะ <laughs> เยอะกางเกงเยอะมากนี่ของผมเป็น ฟอนต์ปั่นกัน
อันนี้เฟี้ยวและป้ายดีมากให้ครับพี่ดูใกล้ๆนี่นะครับ
ดูป้าย อ่า
ต่อไปของเพชรโอ้โห
วิชั่นครับ
เท่าไหร่เพชรบอกไป
20 บาท
อีก20
นี่ของผมก็
เขาจะเชื่อไหมเนี่ย
ต้องเชื่ออยู่แล้วแหละมีคลิปไปดูกระเป๋านิโกแอนนะครับแล้วก็อันเนี้ยสุดเลย
อืม ใช่
eBay โคตรแพง
100 กว่าเหรียญ
แพทเทิร์นดีว่ะ
โซเอาด้วยแล้วก็มือหนึ่งนี่คือ200เหรียญ300เหรียญนี่ครับบอกเลยอันนี้ดีจัด
ดี นี่ของผมโอ๊กเล่
ไป โอเคงานป้ายด้วยเพชรดู
งานป้ายด้วย รวมแน่นอน
ไป
อันนี้อะไรนะ
ที่นี่คูแมน
ที่นี่คู่แมน
แล้วเป็นงานป้ายปี2000ต้นอันนี้ท่วมเหมือนกันนะแอบท่วมนะ
ท่วม
แอบท่วม
ใช่ใช่
นี่ครับ
ยอดเลย
แอบข้าง
อันนี้ชอบมากจริงอันนี้ต้องโดน
โดนแน่นอน
โอเนลใบใหญ่อันนี้ท่วม
บิ๊กแบ็ก
90 ด้วยนะครับแล้วเป็นโอเนลนะพี่
โอเนลโอเนล
รุ่นใหญ่สภาพดีมาก
ใช่ นี่ของผมนี่ตัวท้ายของผมที่เด็ดคือนี่
Airwalk ลายโปนะครับ
ลายโปมีหลังด้วย
ป้ายแปะดีจัดอาเพชร
ใช่
ฮาเนตครับ
อาเนตตะเข็บเดี่ยวครับผม
ใช่
ตัวนี้ผ้าพื้น
แล้วก็ของผมอันนี้แคชเชอร์ครับ30
แคชเชอร์
บาท แล้วก็
นี่เป็น
Fruit of the Loom ครับ
เนี่ยโคตรดี
อันนี้ก็สวย
อันนี้ดีจัด ไป
ที่เป็น
หมดแล้วอันสุดท้ายของผม
เอโก
กางเกงเอโก้ครับ
ก็ของผมนะครับ Signature มี นี่ครับ Hard Rock งานป้าย30 บาท
เท่มาก
เฮ้ย40
40 40
แล้วก็นี่อันนี้ให้เป็นหัวของวันนี้เลย 90
อืม
โคตรดีเลย
นะครับเป็นงาน art นะพี่แล้วมันต่อ museum เลยนะครับ
แล้วหลังแบบโห
ใช่แล้วคือ90เลยนะพี่ตรงนี้60 บาทนะครับ
ดีมาก
แล้วก็ฮาเน็ตนะครับอเมริกาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตอนเย็นอาจจะมีอะไรเพิ่มนะครับอัปเดตให้นะครับ
เดี๋ยวอัปเดตให้พี่
เนี่ยจริงๆคือมามันคุ้มไม่ถามอ่ะคือคุ้มนะแล้วคือบิวหมดไปเท่าไหร่
305
300 กว่าบาทเพชรอ่ะ300
อืม
300
400ของผมอ่ะประมาณ1,000อ่ะพี่อ่ะ
เออ
ใช่เพราะกระเป๋า
เพราะ
คือ
ด้วย
กระเป๋าหนักกระเป๋าอย่างเดียวเลย
คือมันแบบ ถูกย่อมเยาแล้วไม่มาไม่ได้
ตอนแรกก็แบบก็ท้อแหละเพราะว่าร้านประจำไม่เปิด
เราไปกันแต่วันแล้วก็มันไม่ค่อยมากันด้วยกลับกันแล้วก็อีกอย่างเดินไปเหมือนคนสะง่องกันอ่ะแต่ละคน
ใช่
เราข้างเราไปกันแต่ตี
แบบ
ใช่
ห้า
โอ้โหบอกเลยโซโหนี่รันโทมาก <laughs> เยือนมันใหญ่ต้องมาคราวนี้
แบบได้สดชื่นเลยอะ
ก็เดี๋ยวตอนเย็นอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอพาหลานไปซื้อของเล่นก่อนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักนะครับเช็คหมูสเต๊กกับข้าวต้มนะครับไม่ใช่เช็คเสื้อนะ แล้วก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมบิว
ใช่พี่
เดี๋ยวเราไปลุยที่ไหนกันต่อเย็นนี้
น่าจะไป700 ไร่
เฮ้ย700 ไร่นะพรุ่งนี้น่าจะไม่ทันวันนี้
เอาพรุ่งนี้ไป ตลาดควาย
ใช่